ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็น ทู in วัน เหมือนกัน UV ตัวเนี้ยคือมันรองรับงานตรงกระบอกได้แล้วก็งานพื้นราบได้ สามารถที่จะรองรับงานสูงสุดนะตอนนี้นะ ยี่สิบ เซน แต่จริงๆ ถ้างานสูงกว่านี้เราก็ทำให้ได้นะครับ แล้วก็ความกว้างเราเปิดให้อยู่ที่ราวๆประมาณ สิบห้า เซน แต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ก็ทำให้ได้เช่นกันนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้หลอดเรียกว่าเป็นหลอดประหลอดแล้วกันเนาะหนึ่งหลอดกินกำลังไฟอยู่ที่ ห้าจุดหก กิโลวัตต์ แสงของ UV ก็จะเป็นแบบสีเขียวๆแบบนี้ พอออกมาก็แห้งทันทีเลย ลูกค้าท่านใดนะฮะ สนใจตัวเครื่อง Silk Screen หรือสนใจเกี่ยวกับระบบงานสกรีน ติดต่อเข้ามาได้นะครับ บริษัทนิจินจำกัดนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า นะฮะ หรือว่าติดต่อตามช่องทาง ไลน์ Official ช่องทางออนไลน์ต่างๆ Facebook YouTube นะครับ หรือว่า TikTok ได้หมดนะฮะ เรามีทีมงานพร้อมดูแลให้บริการ